บิ๊กสระแก้วครับผมอยากได้รถที่ดีเนี่ยผมเลยมาหาบิ๊กสระแก้วผมต้องซื้อที่ไหน
อยากได้รถดี
อยากได้รถดี
เดี๋ยวพาไปขึ้นมา
<laughs> จะไปไหน
ไปเซ เว่น รถดีเอาหมูเอาไก่ เอาไหม
<laughs> คนละรถจะเอารถเมื่อบ้านสงกรานต์
เอาคนละรถ อยากได้เท่าไหร่ล่ะ
ก็อยากได้ผ่อนถูกๆอ่ะผ่อนถูกๆตัวใหม่ๆเก๋งถูกใหม่ไม่น้อยสภาพดีโปรโมชั่นจัดหนักจัดเต็ม
เอาเก๋งกระบะดิ แถมมอไซค์
เอา
เอาไหม โอ้มึงเอาเยอะเนี่ย
<laughs>
นะเอางั้นก็เอานี้เลย อยาก
วีออส วีออสผ่อนเท่าไหร่ครับเสี่ยบิ๊ก
เอาวีออสไป คันนี้น่าจะประมาณสัก 4,000 นะคันนี้
4,000โอ้โหผมเอาเลย
พอยัง พอใจไหม
เอาเลยเอาคันนี้เลยครับ
แล้วมอไซค์เอาด้วยไหม
เอาดิ
มอไซค์เอาด้วย
<laughs> มอไซค์ผ่อนเท่าไหร่
มอไซค์ผ่อน 2,000
โอ้ไม่เอาแล้ว
ผ่อนบอกเฉยๆว่าผ่อน
<laughs> อ๋อ
2,000 แต่ว่าเอาไปไม่ต้องผ่อน
เอามาให้ฟรีอีก
ให้ฟรี
โอ้โหบิ๊กสแกลของแท้
เท่ากับว่าคันนี้ผ่อนแค่ 2,000อย่างถูก
โอ้โห ถ้าหักไปเหลือผ่อน 2,000 แสดงว่าลดราคา100,000 โอ้โห
<laughs> ถูกเกิน
ถูกเกินนะซื้อ1คันแถม1 คัน
นะ แถมหนึ่งคันนี่รถใหม่นะ
โอ้โห
รถใหม่ป้ายแดงมูลค่าเกือบ 50,000 บาทให้ฟรี
โปรนี้จะถึงอีกเมื่อไหร่ครับ
ก็ไปเรื่อยๆอ่ะถ้าเกิดคนกดไลค์กดแชร์เยอะก็ยังไปต่อแต่วันไหนดูแล้วแม่งกดน้อยกูยกเลิกแม่งเลย
โอ้โห <laughs> ผมอายุ18 ปีผมอีก2 ปีนี่ผมจะทันโปรนี้ไหมพี่
โอ้ยไปบอกแม่งมาซื้อให้ก่อนไป
<laughs> โอเค
กูคงไม่รอมึงหรอกอีก2 ปีกูแถมยานอวกาศแล้ว
โอ้ พี่ไม่เห็นใจเขาบ้างเลยผม18แล้วเนี่ยผมรออยู่นี่
แถมจักรยานแถมรถมอเตอร์ไซค์กระจอกแล้วอีก2 ปีข้างหน้ากูว่ากูจะแถมยานอวกาศนั่นแหละ
โอ้ไม่ทันแล้วไม่ทันตอนนี้ต้องไปเอาพ่อแม่มาซื้อแล้ว
นะ ไปพ่อแม่ซื้อก่อน
<laughs> เอาขอดูรถหน่อยครับพี่
เอาดูเลย
โอ้โห
เดิมๆนะมีแม็กใหม่ยางใหม่ให้ด้วย1 ชุด
โอ้โหจัดแม็กให้อีก
RE 30
โอ้โหเอาอะไรมาเหลือเนี่ย
โอ้เบาะหนังด้วย
โอ้โห พี่ขายรถเอาบุญหรือพี่ขายรถเอายอดหรือพี่ขายเอาอะไรครับนี่
เอา ทุกวันนี้ขายเอาการกุศลครับ ขายเอามัน
<laughs> การกุศลผ่อน 4,000 แถมกันนั้นอีกโอ้โห
ก็บิ๊กอยากให้ทุกคนมีรถใช้ครับ
โอ้โห เอาการกุศลอยากให้ทุกคนมีรถใช้โอ้กำไรไม่ต้องถามถึง
ซื้อ1แถม1ไปเลย
โอ้โหของแท้ โอ้โหสุดสุดในจักรวาล
นะ พอใจยัง
พอใจแล้วครับพี่โปรนี้
พอใจนะ พอใจนะถูกกว่านี้ไม่มีแล้วครับถูกกว่านี้ก็ต้องเอาไปฟรีแล้วนะ
<laughs> ถ้าถูกกว่านี้กูจะให้มึงฟรีแล้ว
มึงขอกูไปเลยง่ายกว่าเข็มไม่หา
<laughs> ขอกูไปเลย
วันนี้ก็เอาใจทั้งผู้หญิงผู้ชายนะแต่วันนี้เน้นรถเก๋งหน่อยให้ผู้หญิงเขาหน่อย
จัดหน่อยจัดหน่อย
นะเดี๋ยวเขาจะน้อยใจผม
เดี๋ยวหาว่าบิ๊กสระแก้วโอ้โหจัดแต่กระบะซิ่งแต่งเต็มนะรถกุ้ง
มีทุกรถมีทุกรถ
มีทุกรถรถอะไรบ้าง
รถหมูรถไก่เนี่ยมึงชงมากูก็ต้องเล่นเนี่ย
<laughs>
ทุกวันนี้คอม FC บอกว่าไม่ได้ดูขายรถนะ ดูเราเล่นตลก
อ่ะ
บอกให้พวกเราไปเปิดคณะดีกว่า
เอาเปิดคณะเห็นอยู่หลายคอมเมนต์อยู่
กูก็ว่าอยู่
บอก
น่าจะรุ่งกว่า
เออเพราะว่าขายรถก็ไม่มีกำไร
เออขายรถไปงั้นๆอ่ะ ขายเล่นๆ แต่ชีวิตจริงชอบตลก
อ่าตลก
เอาอะไรดีวะบิ๊กอะไรดี
ฮะ
จะตั้งคณะใหม่บิ๊กอะไรดี ใครคิดออกบอกหน่อย บิ๊กอะไรดีนะ
อ่า บิ๊กอะไรดี
งั้นย้ำมาอีกทีหนึ่งคันนี้นะครับเป็น Vios นะ
อ่า
ผ่อนเพียง 4,000 บาทนะครับ แล้วก็แถมมอเตอร์ไซค์ไป1คัน
อ่า
มูลค่าเกือบ 50,000 บาท
มอเตอร์ไซค์มีเล่มพร้อมโอน
รถใหม่ ใช่
บิ๊กสระแก้วซื้อเงินสดโอนเป็นชื่อลูกค้า
ใช่
ลูกค้าจะไปทำอะไรก็ช่าง
ใช่ เอาไปจำนำได้เงินมา หรือว่าจะไปขายต่อกับเพื่อนก็ได้เงินเหมือนกัน
อันนี้มันเป็นสิทธิ์ของท่านแล้ว
สิทธิ์ของคุณเลย
แต่คันนั้นคุณยังผ่อนอยู่กับไฟแนนซ์
เป็นกรรมสิทธิ์เลย ใช่คันนั้นก็ยังผ่อนอยู่นะ อันนี้ก็ผ่อน 4,000 อันนี้แถมฟรี
อ่า
นะ ใครสนใจก็รีบติดต่อเข้ามานะครับ ยังไงก็ฝากเกษมรถซิ่งครับกับผมบิ๊กสระแก้วนะครับ รถแท้คนแท้นะครับ เป็นเจ้าของเดียวกับ Honda ประสิทธิ์มอเตอร์สระแก้วนะครับ แล้วก็เป็นเจ้าแรกเจ้าเดียวที่กล้าแจกมอเตอร์ไซค์รถใหม่นะฮะ ในปัตตภีนี้นะครับ สวัสดีครับ